สดสดร้อนๆครับ เวลาประมาณทุ่มหนึ่งครับผม รถกำลังเลี้ยวเข้าหมู่บ้านครับ รถเก๋งหนึ่งรถกระบะหนึ่งรถเครื่องหนึ่งครับหกล้อมาชนท้ายครับ การเคหะบ้านเสิร์ชครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
หน้าหมู่บ้านเลยครับ อุบัติเหตุ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเคลียร์รถที่ได้รับความเสียหายครับ เคลื่อนย้ายไม่ได้ครับ ต้องรอรถยกครับผม ยังไม่ทราบชื่อผู้ขับขี่ครับ แต่เบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ
ไม่รู้ทะเบียนอะไรครับ เละเลยครับ โอ้ทะเบียนไปอยู่ข้างบนครับ โน่นทะเบียนไปอยู่บนหลังคาครับ กอไก่ชอชิง ห้าสี่สองเจ็ดสมุทรปราการครับผม พังยับเลยครับ ข้างหน้าข้างหลังครับพังยับเลย รถติดเต็มเลยครับหน้าหมู่บ้านครับ
เนี่ยครับอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดครับพอเกิดขึ้นมาก็มีแต่ความสูญเสียครับ อาทิตย์นี้สามรอบแล้วครับจุดจุดเดียวกันเนี่ยครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นรถกระบะกับรถเก๋งครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนครับผม ก็ฝากเตือนพี่น้องทุกคนครับที่ใช้รถใช้ถนนครับผมใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วก็ ขับขี่ยานพาหนะด้วยความระมัดระวังครับมีสติทุกครั้งครับก่อนออกเดินทางครับผม
พนักงานยกบอกเจอรถถลอกพอแล้ว
รถสามคันครับกำลังรอเลี้ยวเข้าหมู่บ้านครับรถกระบะอยู่ข้างหน้าครับตามด้วยรถเครื่องครับรถเครื่องนี้จะอยู่ เบี่ยงออกด้านข้างครับแล้วก็ตามด้วยรถเก๋งอีกทีหนึ่งรถ หกล้อมาข้างหลังครับมาชนท้ายรถเก๋งแล้วก็กระแทกกับรถกระบะอีกครั้งหนึ่งครับ
วอใบไม้วอแหวนสี่ศูนย์เก้าสองสระบุรีครับ เพลาหลุดเลยครับล้อหลัง กำลังยกครับคันที่สอง คันแรกยกไปแล้วครับเป็นรถเก๋ง นี่ก็เพลาบิดเลยครับ เพลาข้างล่างขาด หกล้อหนึ่งครับ รถเก๋งสอง รถมอเตอร์ไซค์หนึ่งครับ มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นไรนะครับไม่เสียหายอะไร
กระบะน่าจะหนึ่งนะพี่ หนึ่งใจ
แล้วเห็นบอกว่ามีมอไซค์มอไซค์ไม่เป็นไรใช่ไหม
มอไซค์ กันไอ้บางคนหน้าแฮนด์หน้า มอไซค์ขับตามรถ ฟอร์ดมามาจากตรงนี้นะ
ครับมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ
ตัวโค้งกันแบบ เฉยๆอะ ไม่มีครับเนี่ย มันพ้นพ้นหมดแล้ว ซ่อมเลยเหมือนเดิมแล้ว
คันนี้ครับ
เหมือนเดิมแล้ว